ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรมในวันนี้ อาตมาก็ยังคงกล่าวด้วยความมุ่งหมาย ต่อการกลับมาแห่งศีลธรรม เป็นการกลับมาแห่งศีลธรรม ที่มีปรมัตถธรรมเป็นรากฐาน จะได้เป็นศีลธรรมที่มั่นคง ทุกครั้งอาตมามีความมุ่งหมายการกลับมาแห่งศีลธรรม และมีปรมัตถธรรมเป็นรากฐานยิ่งขึ้น ดังนั้น จึงได้กล่าวในส่วนที่เป็นเหตุผล หรือปรมัตถธรรมนั้นมากขึ้น ถ้าไม่มีรากฐานมันก็งอนแง่นคลอนแคลนไปทั้งนั้น ในครั้งที่แล้วแล้วมาได้เคยบรรยายโดยหัวข้อว่า ถ้ามัวแก้กันแต่ปลายเหตุปัญหาก็เพิ่มพูน ผู้ที่มีกำลังสมบูรณ์ มีหน้าที่ช่วยป้องกันปัญหา โลก กำลังเสียแรงงานเสียเวลา อย่างสูญเปล่า วิกฤตการณ์ในโลกเราไม่มีใครรับผิดชอบ เพราะไม่รู้รอบคอบในเรื่องตถาตา ส่วนในวันนี้จะกล่าวโดยหัวข้อว่า ถ้าไม่รอบรู้เรื่องตถา ก็ไม่ใช่พุทธบริษัท ถ้าไม่รอบรู้เรื่องตถา ก็ยังไม่ใช่ พุทธบริษัท ที่จริง ตถาตากับตถาเป็นเรื่องเดียวกัน หมายถึงกฎ เกณฑ์แห่งความเป็นเช่นนั่นเอง หากแต่ว่าคำเหล่านี้ ไม่ถูกนำมาใช้มาพูดกันจึงฟังดูเป็นของแปลก ตกค้างอยู่ในพระไตรปิฎก เป็นหัวใจของพุทธศาสนาก็ยังตกค้างอยู่ในพระไตรปิฎก จึงต้องเอามาพูดกัน ตถาหรือตถาตาเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ใช้เป็นเครื่องดับทุกข์ แก้ปัญหาของพุทธบริษัทได้ ทุกชนิดและทุกระดับทีเดียว ในบาลีมีกล่าวถึงตถา ก็คืออริยสัจสี่ ตถา เรื่องทุกข์ตถาเรื่องทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ตถาเรื่องความดับสนิทแห่งทุกข์คือนิโรธตถาคือมรรค มีองค์แปดประการเป็นทางให้ถึงความดับทุกข์ตถาคำตัวหนังสือคำนี้แปลว่า เช่นนั้นหรือความเป็นเช่นนั้น ดังนั้นเป็นจึงเป็นสัจจะคือของจริง ถ้าไม่ตถาคือมันเปลี่ยนแปลงได้แล้วมันก็ไม่ใช่สัจจะ ดังนั้นสัจจะก็คือตถา อริยสัจจึงคือตถา และมีคำขยายความว่าตถาเช่นนั้นอวิตถาไม่ผิดไปจากความเป็นเช่นนั้น อนัญญตถาไม่เป็นโดยประการอื่นจากความเป็นอย่างนั้น ได้แก่เรื่องอริยสัจสี่โดยตรง ต่อไปนี้ก็จะได้พูดถึง ตัวตถาหรือตัวความจริง ว่าเป็นเรื่องสำคัญถึงขนาดที่ว่า ถ้าไม่รู้ความจริงหรือตถา ก็ไม่ใช่พุทธบริษัท พุทธบริษัทแปลว่าผู้รู้ รู้สิ่งที่ควรรู้ผู้ตื่นตื่นจากหลับคือกิเลสหรืออวิชชา เป็นผู้เบิกบานคือมีความสุขเพราะไม่มีกิเลสเผาผลาญ ในทางธรรมตถาย่อมดับทุกข์ เพราะทำให้เข้าถึงความจริง ของสิ่งที่เป็นปัญหา รู้ว่ามันเป็นอย่างไร ถ้าในทางโลก <coughs> ความรู้เรื่องตถาก็ตัดปัญหาการเมือง สร้างสันติภาพขึ้นมาในโลก เพราะรู้ความจริงว่า มันเป็นอย่างไร เดี๋ยวนี้เราคล้ายๆกับว่าหลับตาแก้ปัญหา มันจึงไม่ประสบความสำเร็จ ตถาแปลว่าเช่นนั้นฟังดูคล้ายกับพูดเล่น ตถาตาความเป็นเช่นนั้น อวิตถาตาไม่ผิดไปจากความเป็นเช่นนั้น หมายถึงความเป็นของตายตัวอยู่ในตัวมันเอง ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นจะได้ดูกันต่อไปที่ว่าจริงจริง หรือเป็นตถานั้นมันจริงกันอย่างไรในข้อไหน ในปัจจุบันนี้มีความจริง อยู่ ว่า ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาวินาศ ถ้าศีลธรรมระบาด โลกธาตุโลกธาตุก็สงบเย็นนี่คือความจริง ขอให้ทุกคนใคร่ครวญดูไม่ยากนักไม่ลึกนักมองเห็นได้ว่า ถ้าศีลธรรมไม่กลับมา โลกนี้ก็จะวินาศคือทำลายกันเอง ถ้าศีลธรรมระบาดทั่วๆไปโลกนี้ก็จะสงบเย็น มีความจริงที่ต้องดูต่อไปว่า ถ้าไม่มีศีลธรรม ก็ไม่อาจจะมี ประชาธิปไตย มีแต่ประชาโกง ถ้าไม่มีศีลธรรมก็ไม่อาจจะมีประชาธิปไตยมีแต่ประชาโกง ไม่มีประชาที่ควรจะเป็นใหญ่ หรือควบคุมการเป็นไปของบ้านเมือง และว่าถ้าศีลธรรมไม่สมบูรณ์ ประชาธิปไตยก็ไม่เต็มใบ ไม่ได้ครึ่งใบไม่ได้เสี้ยวใบเลยซ้ำไป ถ้าไม่มีศีลธรรมเลย ประชาธิปไตยก็ไม่มีใบ คือตาย ถ้าศีลธรรมสมบูรณ์ คน ประชาชนก็ไม่โกง มีแต่คนจริงคนตรง มารวมกันเป็นผู้บัญชา กิจการงานของประเทศชาติ มันก็มีแต่ผลดี ไม่มีประชาชนโกง ทุกชั้นทุกระดับไม่มีใครโกง ประชาธิปไตยก็เต็มใบ ทีนี้อยากจะขอให้มองให้ลึกลงไปถึงความจริงที่ว่า ประชาธิปไตยที่แท้จริงนั้น ควรจะตีความว่า ประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ ประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ ตัวประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ไม่ใช่ประชาชนเป็นใหญ่ คำว่าเป็นใหญ่ในที่นี้มันกำกวมขอให้ดูให้ดีว่ามันกำกวม ประชาชนเป็นใหญ่ไม่ได้เพราะยังมีประชาชนโกง เพราะยังไม่มีศีลธรรมสมบูรณ์ แต่ถ้าเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่นั่นพอจะทำได้ คือให้ใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้ จัดให้ประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ แล้วมันก็จะสำเร็จประโยชน์ตามที่ต้องการ ถ้าประชาชนโกงหรือโกงบางส่วนมาเป็นใหญ่ก็นำออกไปในทางผิดพลาด อยากจะให้เปรียบเทียบดู ว่าถ้ามีพระราชาองค์เดียว หรือบุคคลคนเดียวหรือคณะบุคคลสองสามคน แต่ประพฤติกระทำทุกอย่างที่ทำให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนโดยทั่วไปนี่อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งคือพรรคการเมือง ที่มีอะไรๆก็เพื่อพรรคของกู เพื่อประโยชน์แห่งพรรคของกูประเทศชาตินั่นไว้ทีหลัง ถ้ามันเกิดขึ้นเป็นสองพวกอย่างนี้พวกไหนเป็นประชาธิปไตยกว่ากันโดยแท้จริง คนคนเดียวที่ทำให้เกิด ประโยชน์แก่ประชาชนเป็นใหญ่ เหมือนพระราชาที่ดีที่เคยมีมาแล้วแม้ในประวัติศาสตร์ หรือใครก็ได้ เห็นแก่ประชาชน คือประโยชน์ของประชาชน ไม่ใช่เห็นแก่ความเป็นใหญ่ของประชาชนแต่เห็นแก่ประโยชน์ของประชาชน กับพรรคการเมืองทั้งหลายที่เห็นประโยชน์แก่พรรคของกูก่อนประโยชน์ของ ประเทศชาติสองอย่างนี้พวกไหนเป็นประชาธิปไตยยิ่งไปกว่ากัน ต่อไปนี้ก็อยากจะให้ดูโทษ ของการที่ไม่รู้ความจริงเหล่านี้ไม่รู้ความจริงดังที่กล่าวมาแล้ว คือไม่รู้ตถา ไม่รู้ความเป็นเช่นนั้นของสิ่งใด โทษจะเกิดขึ้นอย่างไร ตอบได้สั้นๆว่า ถ้าไม่รู้ตถา ความจริงอันเด็ดขาดของสิ่งใด เราก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดจากสิ่งนั้นๆ ไม่รู้ตถา คือความจริงที่ถูกต้องก็ทำไปผิดๆคำว่าตถานั้นเป็นสิ่งที่ตายตัว คือสิ่งทั้งปวงมีเหตุเป็นไปตามเหตุ สุขทุกข์เกิดมาแต่ตถาของมันเองคือเหตุผลของมันเองก็ไปถือเสียว่าสุขทุกข์มาจากพระเจ้า หรือเทพเจ้านี่มันผิดตถาแล้ว หรือว่าสุขทุกข์เกิดมาแต่กรรมเก่ามันก็ผิดตถาแล้ว เพราะโดยแท้จริงสุขทุกข์มันมี ปัจจัยมีเหตุของมันเองคือถ้าทำผิด ทางอายตนะ ในขณะที่มีผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เกิดทุกข์ ถ้าทำถูก ทางอายตนะคือทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อมีผัสสะมันก็ไม่เกิดทุกข์ ให้เทวดาไหนมารุมแกล้งให้เกิดทุกข์มันก็ไม่เกิดทุกข์หรอก ถ้าเราทำให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติเมื่อเกิด ผัสสะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่ก็เป็นตถาที่ต้องรู้ไว้ตามพระพุทธภาษิตที่ตรัสไว้เช่นนั้นว่าสุขทุกข์ไม่ได้เกิดมาแต่พระเจ้าสุขทุกข์ไม่ได้เกิดมาแต่กรรมเก่า แต่เกิดการเกิดมาจากการทำผิดหรือทำถูก ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อได้รับอารมณ์นั้นๆอย่างนี้ก็เรียกว่า ตถาที่ต้องรู้จัก เดี๋ยวนี้ทุกคน บูชาเนื้อหนังคือความอร่อยอร่อยทางเนื้อหนังซึ่งเป็นต้นเหตุ แห่งอาชญากรรมทั้งปวง ไปดูเถิดอาชญากรกลางถนนทั่วไปทำอาชญากรรมนั้นเพราะบูชาความอร่อยทางเนื้อหนังเป็นเหตุ ทางอบายมุขทางกามารมณ์ทางยาเสพติดทางอะไรก็เพราะว่าบูชาความอร่อยอร่อยทางเนื้อหนังของเขา เขาไม่รู้ตถาเขาจึงทำอย่างนั้น ไม่รู้ตถามันก็ไม่รู้จะแก้กันอย่างไรคือมันไม่ตรงความจริงของธรรมชาติ แก้ผิดผิด เหมือนกับเอาน้ำโคลนล้างโคลน แก้ผิดผิดเช่นเอาเศรษฐกิจมาแก้เศรษฐกิจโดยที่ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจเป็นมูลเหตุ แห่งความขูดรีดหรือความไม่มีศีลธรรม เศรษฐกิจของบุคคลทำไปเพื่อความอร่อยอร่อยทางเนื้อทางหนัง มันเป็นการส่งเสริมกิเลส จะเอากิเลสมาแก้กิเลสมันเป็นไปไม่ได้ต้องเอาศีลธรรมเหมือนน้ำสะอาด มาแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจซึ่งเหมือนกับน้ำโคลนอย่าเอาน้ำโคลนมามัวล้างน้ำโคลนเลยมันไม่ไม่เกลี้ยง ต้องน้ำสะอาดมาล้างน้ำโคลนมันจึงจะเกลี้ยง นี่แหละถ้าไม่รู้ตถามันก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้เราจะต้องรู้ตถาคือความจริงของสิ่งนั้น ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างไม่มีทางที่จะเป็นไปอย่างอื่น ที่นี่ดูต่อไปถึงปัญหา เราขาดการศึกษาหรือขนบธรรมเนียมประเพณีหรือวัฒนธรรม แห่งตถา ฟังดูก็แปลกแต่เรื่องไม่แปลกเราขาดวัฒนธรรมแห่งความมีตถา เราไม่ได้ให้การศึกษาไม่ได้สอนให้รู้ความจริงในเรื่องตถา ว่าทุกอย่างมีกฎตายตัวของมันเองเป็นกฎแห่งเหตุแห่งปัจจัย ในตัว สิ่งนั่นเอง ก็ไปถือเสียว่ามีพรหมลิขิตเป็นตถา นี่ดูจะเป็นเรื่องโง่เขลาที่สุดที่ว่ามีพรหมลิขิต เป็นตถา เว้นไว้แต่ว่าจะเห็นว่ากฎแห่งตถานั่นเป็นตัวพรหมหรือเป็นพรหมลิขิต อะไรจะเป็นพรหมก็คือกฎแห่งความจริงเรื่องตถา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าอิทัปปัจจตา คือต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนี่เราไม่รู้เรื่องตถาซึ่งเป็นตัวจริง เป็นต้นเหตุแห่งสิ่งทั้งปวง เราไม่มีวัฒนธรรมที่จะส่งเสริมให้รู้จักตถา แต่มีไปในทางตรงกันข้าม เราไม่มีวัฒนธรรมที่ไม่ให้คนตกไปเป็นทาสของความอร่อยอร่อยทางเนื้อหนัง เรา ทำ โดยเจตนาและโดยไม่เจตนาทั้งนั้นให้คนบูชาความอร่อยอร่อยทางเนื้อหนัง ตั้งแต่เกิดมาเป็นทารก ก็มีแต่สอนให้ชอบความอร่อยความสวยงามความไพเราะความนิ่มนวลจนไม่มีขอบเขต ไอ้ทารกก็บูชาความอร่อยอร่อยทางเนื้อหนัง โตขึ้นเขาจะบังคับความรู้สึกนี้ได้อย่างไร เพราะว่าถูกอบรมมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก เราไม่มีพ่อแม่คนไหนที่พาลูกไปที่ร้านขายของ เครื่องเล่น แล้วบอกลูกนั้นว่าทั้งหมดนั่นเขามีไว้ให้เราโง่ ของในร้านขายของเด็กเล่นทั้งหมดนั่นหรือของในร้านอาหารอันอร่อยนั่นเขามีไว้สำหรับทำให้เราโง่ คือไปหลงบูชาความอร่อยอร่อย มีแต่ธรรมเนียมที่หามาให้ลูกให้หลานได้กินดีได้เล่นดีได้อร่อยอร่อยแล้วก็เพื่ออวดเพื่อนบ้านด้วย พ่อแม่เป็นซะอย่างนี้ต้องการจะอวดว่าเรามีของอร่อยอร่อยสวยงามให้ลูกหลานเล่นมากกว่าใครๆเป็นตู้ตู้ นี่มันเป็นสิ่งที่ควรจะพิจารณาดูว่ามันเป็นต้นเหตุแห่งกิเลสหรือไม่นี่ควรจะวิจารณ์ ควรจะปฏิรูปกันเสียไม่กันเสียหรือไม่ คำว่าปฏิรูปคือดึงกลับไปสู่ความถูกต้อง ปฏิแปลว่ากลับหรือทวนกลับรูปแปลว่ารูปร่าง กลับไปมีรูปร่างที่ถูกต้องตามเดิมนั่นแหละคือปฏิรูปเดี๋ยวนี้มันผิดไปไกลแล้วดึงกลับไปสู่ความถูกต้องเรียกว่าปฏิรูป ให้รู้เสียว่าความอร่อยนั่นเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทานยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ก่อให้เกิดความโลภอยากจะได้ เกิดความโกรธเมื่อมันไม่ได้ เกิดความหลงเมื่อมันยังไม่แน่ว่าจะเป็นอย่างไรดี นี่แหละดูให้ดีเถิดตามคำกล่าวข้างต้นที่ว่าถ้าไม่รู้ตถาคือความจริงข้อนี้ก็ยังไม่เป็นพุทธบริษัทตถาเป็นสัจจะที่ตายตัวไม่เข้าใครออกใคร สิ่งทั้งปวงมีมาแต่เหตุคือความเป็นไปตามกฎเหตุปัจจัยที่เรียกว่าตถา ถ้าไม่แก้ที่ต้นเหตุก็ไม่ใช่วิธีการของพุทธบริษัท นั่นก็คือไม่สำเร็จประโยชน์ตามที่ต้องการ ถ้าไม่มีศีลธรรมก็ไม่มีรากฐานแห่งประชาธิปไตยนี่ ถ้ามี กันแต่ตัวกูของกู มันก็ไม่มีทางที่จะ เป็นประชาธิปไตยระวังให้ดีตัวกูของกูดูจะเป็นรากฐานที่ยึดถือ ขึ้นมาเป็นใหญ่แล้วมันจะเป็นประชาชนเป็นใหญ่ได้อย่างไร มันจะเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ได้อย่างไรขอให้ท่านทั้งหลายลองคิดดูให้ดีๆ สรุปความว่ากฎเกณฑ์เรื่องตถา ความเป็นอย่างนั้น ซึ่งขยายความออกไปว่าอวิตถาไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นอนัญญตถา ไม่เป็นโดยประการอื่นจากความเป็นอย่างนั้นอิทัปปัจจยตาคือความที่มีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนี่คือกฎของธรรมชาติ ที่ไม่มีใครตั้งกฎต้องไม่มีใครตั้งต้องเป็นตัวเองเป็นธรรมชาติเอง ถ้ามีใครตั้งนั่นยังไม่ใช่กฎ กฎของธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวเองสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ธรรมก็คือตรัสรู้ตถาหรือตถตา เรียกชื่อว่าอริยสัจ ต้องมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็ทรงเคารพธรรมที่ตรัสรู้นี้ในฐานะเป็นสิ่งสูงสุด กฎตถาหรือตถตาจึงเป็นพระเจ้าเป็นพระเป็นเจ้าหรือเป็นสิ่งสูงสุด ของพุทธศาสนา คือของพระพุทธเจ้าเองและของพุทธบริษัท ล้วนแต่เคารพ กฎแห่งตถา เป็นสิ่งที่ต้องประพฤติอย่างถูกต้องจึงจะมีสันติสุข ถ้าไม่มีใครเป็นทาสของความอร่อยอร่อยแล้วก็จะไม่มีใครขายตัวให้แก่กิเลส เดี๋ยวนี้คนมันเป็นทาสของความอร่อยอร่อยทางอบายมุขบ้าง ทางกามารมณ์บ้างทางยาเสพติดบ้างล้วนแต่ต้องขายตัวให้แก่กิเลสคือยอมทำตามกิเลส จนกระทั่งเกิดทุกข์ร้อนเหลือประมาณ มีแต่คนเป็นทาสของความอร่อยอร่อยฟังดูให้ดีแล้วทั้งทุกคนและทั้งชาติจะไม่มีสันติสุขเพราะขายตัวให้แก่กิเลสเสียหมดแล้ว ถ้าไม่มีใครเป็นทาสของกิเลสแล้วประเทศไทยจะไม่ขาดดุลการค้ากับประเทศใดเลย เงินที่ใช้ไปเพื่อความเป็นทาสของกิเลสกินดีอยู่ดีเกินประมาณนั่นมันมีมากนัก กินอยู่แต่พอดีกินอยู่แต่พอดีไม่เป็นทาสของกิเลสจะไม่ขาดดุลการค้า จะไม่ทำให้เกิดคอร์รัปชันในทุกๆรูปแบบ ไม่เกิดโรคประสาท เนื่องมาจากนอนไม่หลับแก่คนที่เป็นทาสของกิเลส จึงได้ยินว่าระบาดมากขึ้นทุกทีเป็นโรคประสาทกันเป็นแสนๆจะเข้าเขตเป็นล้านแล้ว เป็นบ้ากันเป็นหมื่นๆแล้วเป็นโรคหัวใจกันมากแล้วฆ่าตัวตายกันมากขึ้น นี่เพราะว่ามันเป็น ทาสของความอร่อยอร่อยขายตัวให้แก่กิเลสจึงได้เป็นอย่างนี้ ถ้าไม่มีใครเป็นทาสของกิเลสแล้วก็จะเจริญด้วยศีลธรรม ไม่มีใครโกงทุกคนไม่โกง ชวนชวนกัน บำรุงรักษาจัดการทุกอย่างเกี่ยวกับประเทศชาติให้มีความสงบสุข นี่ในทางฝ่ายโลกอีกทางหนึ่งก็จะมีการบรรลุมรรคผลนิพพาน คือมีชีวิตเย็นมีชีวิตที่สงบเย็นไม่ถูกไฟคือกิเลสเผากันที่นี่และเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอต่อตายแล้ว จะบรรลุมรรคผลนิพพานกันที่นี่และเดี๋ยวนี้คือมีชีวิตที่เยือกเย็นเย็นเพราะไม่มีไฟเผา ไฟนั่นคือราคะโทสะโมหะ เกิดมาแต่การที่คนมันโง่ มันไปบูชาความอร่อยทางเนื้อหนังหรือทางอายตนะ กระทำผิด เมื่อมีผัสสะ ทางอายตนะนั้นแล้วก็เกิดไฟคือกิเลสเผานั่นมันเป็นชีวิตร้อน รู้จักตถาเรื่องชีวิตร้อนกันเสียบ้าง แล้วกลัวแล้วก็มาหาตถาในฝ่ายชีวิตเย็น ก็เป็นอยู่อย่างมีชีวิตเย็น ก็จะ ไม่เสียทีที่ว่าเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ที่มีความคิดสูงสุด แล้วก็แก้ปัญหาความทุกข์ร้อนนี้ไม่ได้ ต้องเป็นโรคประสาทเป็นต้นชนิดที่สุนัขและแมวมันไม่เป็นมันไม่ต้องกินยานอนหลับไม่ต้องกินยาประสาทมันก็อยู่กันเป็นปกติ มนุษย์ต้องกินยาประสาทกินยา ระงับ ต่างๆนานา มันก็ยังไม่มีความสงบสุข เพราะว่าเขาไม่มีการกระทำที่ถูกต้อง ต่อตถา คือความเป็นเช่นนั้นโดยเด็ดขาดของธรรมชาตินั่นเอง ดังนั้นขอให้เราทุกคนทุกคน ทั้งผู้มีอำนาจวาสนาและไม่มีอำนาจวาสนา จงได้พากันศึกษาเรื่องตถา ปฏิบัติเรื่องตถาให้ถูกต้องคล่องแคล่ว เหมือนกับว่าเรามีอาวุธ วิเศษสามารถกำจัดศัตรู อย่างยิ่งคือศัตรูในภายใน รู้ตถาคือความจริงของธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้เรียกว่าตถาหรือ อวิตถา หรืออนัญญตถาหรืออิทัปปัจจตา ทั้งหมดนั้นรวมเรียกสั้นๆสองพยางค์ว่าตถา พระองค์ได้นามว่าตถาคตตถาคตะแปลว่าผู้ถึงซึ่งตถา คือผู้ถึงซึ่งความเป็นอย่างนั้นเองชนิดที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ไม่มีความทุกข์อีกต่อไปคงที่คงที่เรียกว่าตาที ได้รับผลสูงสุดทั้งหมดเรียกว่าเกพลี อย่างนี้ เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ขอให้เราอบรมลูกหลานของเราให้มีความรู้เรื่องตถา มีความรู้เรื่องตถาเป็นคู่ชีวิต เป็นคู่ชีวิตคือควบคุมชีวิตให้ดำเนินไปแต่ในทางที่ถูกต้องและไม่มีความทุกข์เลย ขอให้ได้ฝากมนุษย์ทั้งโลกไว้กับสิ่งสิ่งเดียวคือตถา มีพระเจ้าตถาคือพระเจ้าที่แท้จริง ที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ไม่มีอารมณ์ที่จะอ่อนไหวไปตามความยินดียินร้าย ตถาเป็นเช่นนั้นเองคือคงที่ขอให้คนทั้งโลกฝากชีวิตไว้กับสิ่งที่เรียกว่า ตถาสิ่งสูงสุด ขอให้ทุกท่านกำอาวุธ คือความรู้เรื่องตถา ไว้ทำลายข้าศึกของคนทุกคนให้หมดไป อาวุธวิเศษของเราคือความรู้เรื่องตถา ว่าทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอย่างไรประพฤติอย่าให้ผิดต่อกฎเกณฑ์อันนั้นความทุกข์ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าประพฤติผิดเมื่อมีการสัมผัสทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีสติปัญญาเพียงพอที่จะใช้ตถา เป็นอาวุธป้องกันกิเลสหรือทำลายกิเลสไม่มีกิเลสมารบกวนมีชีวิตเยือกเย็นเป็นชีวิตแห่งพระนิพพาน ขอให้ทุกท่านอยู่เป็นสุข เพราะมีอาวุธอันสูงสุดคือตถา ตัดกิเลสปัญหา ตัดกิเลสตัดปัญหา ทั้งทางโลกและทางธรรม ความวุ่นวายทางโลกวิกฤตการณ์ทางโลกก็ไม่มี วิกฤตการณ์ทางจิตใจในภายในก็ไม่มี แล้วขอให้อยู่เป็นสุขทุกทิพาราตรีกาลทุกคนทุกท่านเทอญ